โลกไร้พรมแดน ความตื่นตัวฉับไวและพร้อมต่อยอดสร้างนวัตกรรม คือหัวใจสำคัญในการแข่งขันทางเศรษฐกิจในโลกยุคดิจิทัล โดยเฉพาะประเทศไทย ภาคอุตสาหกรรมด้านการผลิต นับเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยในแต่ละปีมีมูลค่าผลผลิตกว่า27%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ดังนั้น ข้อมูลสถิติและสารสนเทศจึงมีความสำคัญและจำเป็นสำหรับภาครัฐและเอกชน เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย และวางแผนพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ทั้งในระดับประเทศและระดับจังหวัด เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในเวทีการค้าโลก โครงการสำมะโนอุตสาหกรรมกำเนิดขึ้นจากหน่วยงานหลักด้านเศรษฐกิจที่มีความจำเป็นและต้องการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของสถานประกอบการธุรกิจทางการค้า การบริการ และอุตสาหกรรมการผลิต ซึ่งเป็นข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญตามข้อเสนอแนะขององค์การสหประชาชาติ โดยมีสำนักงานสถิติแห่งชาติ มีอำนาจและหน้าที่ในการกำกับดูแลการจัดทำสำมะโนด้านต่างๆของประเทศ และตั้งอยู่บนวัตถุประสงค์ที่จะเพิ่มศักยภาพและสร้างคุณประโยชน์ให้กับทุกผู้คน โดยมุ่งบูรณาการจัดทำสำมะโนอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวให้ทันกับยุคสมัยทางการแข่งขันที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าปราศจากความร่วมมือจากทุกๆคน ความร่วมมือในการให้ข้อมูลสำมะโนอุตสาหกรรม เปรียบเสมือนการรวมพลังของคนในชาติ เพื่อเป็นกองหนุนที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ คุณคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะร่วมกันสร้างพลังหนุน เพื่อเป็นฐานข้อมูลอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง อันนำมาซึ่งศักยภาพทางการแข่งขัน และการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน โครงการสำมะโนอุตสาหกรรม พุทธศักราช 2560 คือก้าวใหม่ในการบูรณาการการจัดทำสำมะโนครั้งสำคัญ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกภาคส่วน โดยในส่วนของภาครัฐ สามารถใช้ฐานข้อมูลนี้เพื่อเป็นประโยชน์ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ใช้ในการวางแผน กำหนดนโยบาย และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพธุรกิจทางการค้าการบริการ และอุตสาหกรรมการผลิต ให้สามารถแข่งขันได้ในภูมิภาคอาเซียน และเวทีการค้าโลก ใช้ในการจัดทำดัชนีชี้วัดภาวะเศรษฐกิจ เพื่อการเตือนภัยทางเศรษฐกิจและสังคม ใช้ในการจัดทำแผนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สำหรับภาคเอกชน เป็นเครื่องมือในการวางแผนตัดสินใจ เกี่ยวกับการลงทุนขยายกิจการ ขยายสาขา บริหาร และควบคุมการดำเนินกิจการ ใช้เป็นฐานเปรียบเทียบผลการดำเนินกิจการของตนกับกิจการอื่น ๆ ในอุตสาหกรรมประเภทเดียวกัน ในส่วนของนักวิชาการ นักวิจัย และสถาบันการศึกษาต่างๆ ใช้ในการศึกษาวิจัย วิเคราะห์ต่อยอดสร้างนวัตกรรม เพื่อสนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตที่อยู่ในความสนใจ ในส่วนของแผนการดำเนินงาน สำนักงานสถิติแห่งชาติ กำหนดแผนการจัดทำสำมะโนอุตสาหกรรม พุทธศักราช 2560 ครอบคลุมแผนงานตั้งแต่ขั้นวางแผนเตรียมงาน จนถึงการนำเสนอผลข้อมูล เป็นเวลา 3 ปี อันได้แก่ ปีพุทธศักราช 2559 เก็บรวบรวมข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานของสถานประกอบการธุรกิจการค้าการบริการ และอุตสาหกรรมการผลิตทั่วประเทศ ปีพุทธศักราช 2560 เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบกิจการของสถานประกอบการอุตสาหกรรมด้านการผลิต ปีพุทธศักราช 2561 ประมวลผลและนำเสนอผลข้อมูลระดับจังหวัด ภาค และทั่วประเทศ ฐานข้อมูลคือหัวใจสำคัญที่จะกำหนดบทบาทในการวางแผนงาน เพื่อความได้เปรียบทางการแข่งขัน และความเข้มแข็งของเศรษฐกิจชาติ ทุกๆข้อมูลทุกๆคำตอบมีความสำคัญ เพราะนั่นหมายถึงเราได้ร่วมเป็นพลังหนุนให้กับประเทศชาติ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้มากขึ้นมากขึ้น สำนักงานสถิติแห่งชาติ ขอทุ่มเทแรงกายแรงใจ และพร้อมมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจ โครงการสำมะโนอุตสาหกรรม พุทธศักราช 2560 ให้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสานฝันสู่ความสำเร็จร่วมกัน และก้าวไกลในเวทีการค้าโลกอย่างยั่งยืน
การทำสำมะโนอุตสาหกรรมในครั้งนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลด้านการผลิตและอุตสาหกรรมของกิจการของผู้ประกอบการทั้งประเทศ ผลการสำรวจจะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์ และคาดการณ์สภาวะภาคอุตสาหกรรมของประเทศในอนาคต รวมทั้งนำไปประกอบการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เป็นหน่วยงานกลางในการรวบรวมข้อมูล และบูรณาการงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงพาณิชย์ ผมขอความร่วมมือผู้ประกอบการทุกท่าน ได้ให้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริง แก่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ เพื่อให้ผลสำรวจนั้นสามารถถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ทุกๆข้อมูลคืออีกหนึ่งพลังหนุนค้ำจุนชาติ โครงการสำมะโนอุตสาหกรรม พุทธศักราช 2560 และคุณคือส่วนสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจดีๆในครั้งนี้